วิวงามงามพี่น้องเออ ค่อยเวียนหัว หัวซักลงไปนี่แหละตายละ ไปที่ซอก
<laughs> ไป
มองอันเขาจอดรถนะพี่น้องอ้าว รถคือของเฮาเลยบุ้ยนั่นนะมอเตอร์ไซค์ไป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 ดูไปดู
เขาอยากไปถ่ายรถเขา ทะเบียนรถนะ
อ๋อ เออเออบ่ถ่ายดอกเขาก็เลี่ยงไป
เดี๋ยวคนเขาขโมย
บ่ดีเนาะ ขนาดอันพอว่าถ่ายวิดีโอก็ให้ลง เวลาฮอดเงินแล้วเขาสิฮู้จักว่าอัน รถเอาแค่ทางหน้ากับพ่อมันบ่เห็นอัน number plate แล้วว่า จ้ะโอเคค่ะพี่น้องฮอดผับแล้วจ้ะ เออ เออเออรถคือของเฮาอะลี แม่น จ้ะ
อยากไปนั่งในผับเดี๋ยว
บ่ นั่งลงจ้ะ จ้ะ เออ เฮาอยากไปเบิ่งรถ ย่างไปเลยนึงเฮาบ่ได้ถ่ายดอกเฮาเอาเกียงไปได้ของเฮา นี่รถคันนี้ ว่ามันคือรถเฮาอยู่บ่พี่น้องคันนี้บ่แม่นบ่คือ บ่แม่นเออ บ่แม่นเด้อเนาะ บ่แม่น รถเฮา มันนึกว่าคือรถเฮา เขาโอ้ยงามพี่น้องดูวิววิวสวย สวยงามอลังการดู จ้ะ ลิตา ลิตา นี่ไงอันนั้นค่ะ Snow drop จ้ะ แดดออกพอดีพี่น้องงามค่ะ เออ ไป ไปลบอันนี้ เห็นรถแล้ว บ่ละไป ไปมอเตอร์ไซค์ ไปกินเพื่อนเฮาเอา นั่นนั่งแล้วกูก็อยากดื่มมันแต่เช้าโพดข้าวก็บ่ได้กิน โอ้กินแล้วเนาะห้องท้องแล้วเออ คือรถเฮาอยู่แต่ว่า คนละยี่ห้อคนละอันนั้นเออ จ้ะไป โอ้ยแดดออกแล้วอากาศดีแล้วพี่น้องเออใครอยู่มันพอดีบ่พาเธออันเธอเอาออตาทางเนาะเนาะ ลมนำแล้ว ลมนำแล้วมันกับ windy นำอัน windy นำแล้วมันอันแดดออกนำหน่อยนึง สิมาอยากกินอันนั้นอันนี้เนาะ ของมีเต็มอยู่ในเฮือน เสียเงินโดยใช่เหตุอีกแล้ว
ไปนั่งเล่น
บ่ได้อยากไป
หาขึ้น
เออ เมื่อหาเฮ็ดเวียกแต่เฮือนพู้นแล้วเด้อ เก็บหยังก็เก็บติล่ะ หม่องแขวนผ้าก็ดีไซน์ ส่งไปให้พ่อว่าอยากวัดก่อนก็ได้ เหล็กแบบนั้นแบบนี้ ลาวฮู้อยู่ดอก แต่ลาวถ้าให้สูบอกซื่อๆ ลาวบ่อยากสะลวกสลาก เพราะว่า โอ้ เป็นตาเฮ็ดเอาะแต่ว่านั่น นี่ต้นไม้ต้นไหลกระทุ่มอันเงาะพี่น้องจ้ะ ต้นอันนี้เขาว่าอัน นี่ คล้ายๆ อันผักบุ้งฝรั่งนะพี่น้องนี่ แต่เฮาบ่เคยเก็บไปกินดอก เฮาเก็บแต่กระเทียมป่ากับผักกะเดาจ้ะ รถมาเด้อบวย เดี๋ยวรถเหยียบคอมึงดอๆ แดๆ นะ จ้ะ โอเค ฮอดแล้วจ้ะพี่น้อง ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮอดหม่องจอดรถละ ก็ย่างส่ำนี้แหละพี่น้อง พอดีอันนั้นเนาะ จากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ